สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เราจะพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมเดือนนี้ เดือนตุลาคมสำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ แต่ก็มีความท้าทายเรื่องการจัดการเวลาและแรงกดดัน การตัดสินใจด้วยความรอบคอบและสติ จะช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์ยากๆได้ดี ช่วงต้นเดือนเน้นการเตรียมความพร้อมและวางแผน กลางเดือนเหมาะกับการแสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ ปลายเดือนมีแรงกดดันด้านงานและการเงิน แต่ถ้ารักษาความใจเย็นจะผ่านไปได้ด้วยดี การงาน ต้นเดือน หนึ่งถึงสิบ ตุลาคม งานค่อนข้างนิ่ง เหมาะกับการวางแผน ปรับปรุงฉบับ หรือทำงานเบื้องหลัง หากมีการเจรจาสำคัญให้เลือกช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ เพราะสมาธิจะดี กลางเดือน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม มีโอกาสได้แสดงฝีมือและไอเดียสร้างสรรค์ การร่วมมือกับคนอื่นจะช่วยให้งานสำเร็จราบรื่น ปลายเดือน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม งานเร่งด่วนหรือได้รับมอบหมายเพิ่ม ควรวางแผนเวลาให้ดี อย่ารับงานเกินกำลัง ข้อแนะนำการงาน จัดลำดับความสำคัญทุกเช้าและทำรายการสิ่งที่ต้องทำ ตรวจสอบเอกสารก่อนเซ็นสัญญาหรือเจรจา โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ใช้ความสุภาพและฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะช่วยแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น การเงิน ภาพรวม สภาพคล่องค่อนข้างมั่นคง แต่ควรระวังรายจ่ายฉุกเฉิน เช่น ค่ารักษาพยาบาลหรือซ่อมแซมบ้าน ต้นเดือนเหมาะกับการเคลียร์หนี้สั้นๆ และจัดงบประจำเดือน กลางเดือนมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือโปรเจกต์ระยะสั้น ควรตรวจสอบรายละเอียดก่อนรับงาน ปลายเดือน ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ เช่น ช้อปปิ้ง หรือท่องเที่ยว เคล็ดลับการเงิน แยกเงินเก็บอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนใช้จ่าย ลงทุนเริ่มเล็กและกระจายความเสี่ยง ใช้แอปหรือสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายเพียงวันละ สิบ นาที ความรักและความสัมพันธ์ คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์เน้นความเข้าใจและความอดทน หากมีปัญหาควรคุยด้วยใจเย็น กลางเดือนมีช่วงหวานๆให้วางแผนกิจกรรมเล็กๆร่วมกัน เช่นเดินเล่นหรือทำงานอดิเรกร่วมกัน คนโสด มีโอกาสพบคนถูกใจผ่านเพื่อนหรือกิจกรรมกลุ่ม กลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่สังคมเปิดโอกาส แต่ให้สังเกตสัญญาณและเหตุผลก่อนตกลง ข้อควรระวัง อย่าตัดสินใจเรื่องรักด้วยอารมณ์หรือความเหงา ให้ฟังเหตุผลและใช้เวลาในการคิด สุขภาพ พลังทั่วไป สุขภาพดี แต่ความเครียดและแรงกดดันอาจทำให้เหนื่อยง่าย ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ปวดหัว ปวดคอ ไหล่ จากการทำงานหน้าจอนานหรือเครียดเรื่องงาน ควรทำ ยืดกล้ามเนื้อทุกชั่วโมง ฝึกหายใจ ห้าถึงสิบ นาทีเช้าและก่อนนอน ดื่มน้ำเพียงพอและหลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่ายสาม เคล็ดลับเสริมดวง สีประจำเดือน แดงอมส้ม ทอง หรือครีม ช่วยเสริมพลังใจและดึงดูดโอกาสดี หินหรือเครื่องประดับ รูบี้หรือ Tiger's Eye ช่วยเสริมความมั่นใจและพลังการตัดสินใจ การทำบุญ บริจาคสิ่งของให้ผู้สูงอายุหรือเด็กยากไร้ จะเสริมด้านความเมตตาและความสัมพันธ์ เลขมงคล หนึ่ง และ เก้า ใช้เลือกวันสำคัญหรือเริ่มโปรเจกต์ คำยืนยัน พูดเช้าสามรอบ ฉันมีพลัง ฉันมั่นใจ และฉันพร้อมรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิต สรุป เดือนตุลาคมนี้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ควรเน้นการจัดการงานและเวลา ความรอบคอบและสติจะช่วยผ่านความกดดัน การเงินมั่นคงแต่ต้องระวังรายจ่ายฉุกเฉิน ความรักต้องสื่อสาร สุขภาพพักผ่อนและยืดกล้ามเนื้อ เคล็ดลับ คือใส่สีแดงทอง ทำบุญเล็กน้อย และท่องคำยืนยันทุกเช้าค่ะ ถ้าชอบการพยากรณ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง ส่องดาวฟังดวง และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ